nmax ครับผมมาติดตั้งไฟสปอตไลท์ 40 วัตต์นะครับผม อันนี้เป็น3ลำแสงนะครับตำแหน่งบังโคลนหน้านะครับ ขาวต่ำสูงเหลืองนะครับแล้วก็เปิด ขาวกับเหลืองพร้อมกันได้นะครับ สูงต่ำนะครับ อันนี้ไฟต่ำนะครับผมตั้งขาตั้งคู่อยู่นะครับ อันนี้เอาลงก็จะยาวขึ้นนะครับผม เอาลงแล้วก็พร้อมมีคนซ้อนนะครับ มันก็จะไปถึงหน้ารถคันสีขาวนู้นเลยนะครับ อันนี้เป็นสูงต่ำพร้อมกันนะครับ ผมเป็นขาวและเหลืองนะครับ ไว้เปิดวิ่งอยากเห็นถนนได้ยาวขึ้น แต่ไม่มีรถสวนทางนะครับผม แล้วก็สีเหลืองล้วนนะครับ เปิดไว้ใช้ฉุกเฉินนะครับผม หรือตบพาให้คนเห็นเราชัดเจนนะครับผม หรือไม่มีรถสวนจริงๆ ก็เปิดวิ่งได้เลยนะครับ มันจะชัดเจนมากนะครับ สีเหลืองนี้นะครับเรามาดูแสงนะครับผมว่าแยงตาไหมนะครับ เดี๋ยวมองเข้าไปจาก หน้ารถนะครับ แสงจะวิ่งลงพื้นแบบนี้เลยนะครับผม ไฟหรี่เห็นปกตินะครับผม แล้วก็เห็นแสงสปอตไลท์วิ่งลงพื้นนะครับ SUNBEAM ครับคู่เดียวจบประกัน 6 เดือนเต็มครับ